สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ การแสงทองมีเดียชาแนลครับนี่แสงทองฟาร์มแพะนมเมืองเลย อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยครับจิรติกุลฟาร์มแพะ Official ครับ แสงทองมีเดีย FM 107.75 เมกะเฮิรตซ์อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย สวัสดีไปยังทุกท่านนะครับแฟนๆพี่น้องที่ติดตามรับฟังรับชม ข่าวคราวนะครับวงการแพะ กิจกรรมของพี่น้องชาวแพะนะครับ พี่น้องที่คอยติดตามรับชมรับฟังข่าวคราวความเคลื่อนไหวตลาดนัดแพะ วันนี้นะครับ อัปเดตข่าวล่าสุดนะครับพี่น้องที่สอบถามเรื่องของตลาดนัดแพะ ความเคลื่อนไหว ตลาดนัดแพะนะครับ วันนี้แจ้งให้ตั้งแต่คลิปที่แล้วนะครับว่าข่าวคราวเรื่องของ ตลาดนัดนะครับจะเริ่มวันที่เท่าไหร่ จัด ทุกวันที่อะไรของเดือนนะครับจัดทุกสัปดาห์ไหนของเดือนหรือว่าวันที่เท่าไหร่ของแต่ละเดือน ข่าวคราว ที่จะมีโอกาสได้ให้สมาชิกทั่วประเทศ หลายๆจังหวัดหลายๆอำเภอที่จะมีส่วนร่วมนะครับ ที่จะมีโอกาสได้ไปเยี่ยมชมตลาดนัดแพะนะครับในแต่ละจังหวัด ท่านที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับท่านที่ทราบว่าจังหวัดไหนมีข่าวคราวเรื่องแพะนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ เข้าไปคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยว่า ข่าวคราวความเคลื่อนไหวในแต่ละจังหวัดแต่ละอำเภอนะครับพื้นที่ไหนบ้างที่มีตลาดนัดแพะ หรือว่าเป็นตลาดแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นนะครับ ให้ความรู้เรื่องของโรคแพะนะครับ ติดตาม เรื่องของสาระน่ารู้เกี่ยวกับเรื่องแพะนะครับท่านที่ประสบปัญหาเรื่องของการเลี้ยงแพะ การรักษาโรคแพะการถ่ายพยาธิ การรักษาสุขภาพบำรุงร่างกายของแพะนะครับ ทั้งแพะเนื้อและแพะนมนะครับ ตรงนี้ก็ ฝากทุกท่าน นะครับ เป็นกำลังใจกับทุกท่านนะครับข่าวคราวก็ เรื่องของด่าน กัก สัตว์นะครับด่านปิดเปิดระหว่างประเทศ ความเคลื่อนไหวของตลาดนัดแพะนะครับ กิจกรรมต่างๆแล้วก็ทั้งพี่น้องที่อยากจะทราบว่าแต่ละจังหวัดนั้นมีการน็อกดาวน์ นะครับมีการน็อกดาวน์หรือว่ามีการปิดด่านปิดกั้นพื้นที่ระหว่างจังหวัด พื้นที่เสี่ยงสีแดงหรือว่าพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากโควิดนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งด่าน กักสัตว์ หรือว่าด่านที่ส่งออกแพะต่างประเทศนะครับได้มีการปิดตัวลงนะครับช่วงนี้ก็ถือว่า เป็นข่าวล่าสุดที่จะแจ้งไปยังทุกท่านแล้วก็ ทั้ง กิจกรรมนะครับภารกิจของครอบครัวส่วนตัวธุรกิจ ภาคส่วนของราชการนะครับที่จะมีการประสานงานหรือว่าจัดอบรม หรือว่ากิจกรรมต่างๆที่พี่น้องที่เลี้ยงแพะนะครับสามารถที่จะ ทำกันร่วมกันได้นะครับก็ปิดตัวลง นะครับ แต่ละจังหวัดแต่ละพื้นที่ก็มีมาตรการที่แตกต่างกันไป ก็ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงที่เราต้องเลี้ยงแพะนะครับดูแลแพะอยู่ที่บ้าน กับกิจกรรมส่งออกกิจกรรมต่างๆนะครับที่มีส่วนร่วมของภาครัฐเอกชนหรือว่าพ่อค้า หรือว่าสำหรับเกษตรกรเองก็คงจะงดนะครับในส่วนนี้นะครับ การดูแลสุขภาพการเตรียมสำหรับ ภาวะเรื่องของโรคระบาดนะครับก็เตรียมตัวเตรียมครอบครัวเตรียมใจ นะครับเตรียมป้องกันตัวเองนะครับดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีที่สุดนะครับเพื่อหลีกเลี่ยง กิจกรรมความเสี่ยงของโรค แล้วก็พี่น้องที่เลี้ยงแพะนะครับก็คงจะปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าเราไม่ได้ค่อยได้มีโอกาสได้มีส่วนร่วมกับภาคส่วนราชการ เลี้ยงวัวเลี้ยงแพะตามหัวไร่ปลายนา ตามสวนที่ได้จัดเตรียมไว้นะครับแปลงหญ้า หรือว่า ส่วนที่เรา กั้นบริเวณพื้นที่ที่เราเลี้ยงแพะ นะครับจากห่างจากชุมชนหรือว่าอยู่ในชุมชนใกล้เคียงหรือว่า ท่านที่ กำลังมีส่วนของการเลี้ยงแพะนะครับตามที่ ทุกท่านได้มีพื้นที่ที่แตกต่างกันไปนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่า พี่น้อง ให้ความสนใจ กิจกรรมเลี้ยงแพะนะครับหนึ่งในอาชีพที่บอกว่า เกษตรกรนั้นมีความสนใจเป็นอย่างมากนะครับสำหรับการเลี้ยงแพะ ภาคส่วนต่างๆ ส่วนราชการ ท่านที่กำลังเกษียณราชการนะครับหรือว่าท่านที่กำลังมองหาอาชีพเสริมนะครับก็หลายท่านเลือกที่จะเลี้ยงแพะนะครับ เนื่องมาจาก ความนิยม ซึ่งกำลังได้รับความสนใจ นะครับอันเนื่องมาจากว่าแพะนั้นเลี้ยงไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากนะครับจนเกินไป แล้วก็ พี่น้องก็ให้ความสนใจกันเยอะนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าต้นทุน ในการผลิต อาจจะไม่สูงมากนะครับถ้าเทียบกับ ต้นทุนในการเลี้ยงวัวหรือว่าการบำรุงดูแลสุขภาพนะครับฟาร์ม วัวฟาร์มแพะ ฟาร์ม ควายฟาร์มกระบือนะครับฟาร์มกระบือฟาร์มควายต่างๆ ฟาร์มควายไทยอนุรักษ์นะครับควายไทยหรือว่าพี่น้องที่ กำลังคิดว่าจะเลี้ยงหมูบ้างนะครับหมูป่าหรือว่า หมู่บ้านนะครับ กิจกรรมต่างๆก็ยังมี การดำเนินต่อไปได้นะครับเพราะว่าเราอยู่ในพื้นที่ที่เรา ส่วนตัวจำกัดในพื้นที่ที่เราไม่ได้เสี่ยงนะครับกับโควิดนะครับ ขอบพระคุณนะครับกับเป็นกำลังใจสำหรับทุกท่านแล้วก็ท่านที่ กดแชร์ให้ช่องของเราด้วยนะครับกดแชร์แล้วก็กดติดตามแล้วก็ฝากทุกท่านแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์ใต้คลิป เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ช่องกานต์ แสงทองมีเดีย Channel ครับ แสงทองฟาร์มแพะนมเมืองเลย อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะครับ 0939654964 ฝาก กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เยี่ยมชมวันนี้พบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ